ครับสวัสดีครับวันนี้ มาพบกับช่อง YouTube ร่มยางร่มเย็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับบรรยากาศ ช่วง ฤดู หนาว กำลังจะผ่านพ้นไปนะครับกำลังจะเข้าสู่ฤดูแล้งใบยางก็กำลังผลัดใบ วันนี้เราจะมา รีวิวให้เห็นถึงความแตกต่างของยางที่ใช้ ฮอร์โมนเอทิลีนนะครับ ร่วมกับการกรีดหน้าสั้น นะครับนี่แปลงนี้นะครับ กรีดหน้านิดเดียว เราจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับเรื่องของใบ ซึ่งในขณะนี้โดยทั่วไปสวนที่กรีดระบบปกตินะครับจะเห็นได้ว่า ใบยาง เหลืองทั้งต้นแล้วก็เริ่มร่วง นะฮะ ซึ่ง ที่เห็นโน้นนะครับก็คือสวนยางอีกแปลงหนึ่งที่ไม่ได้ใช้ฮอร์โมนเอทิลีน จะเห็นได้ว่า ใบยางโกรนหมดแล้วนะครับหลายต้น นะ ก็จะมีบางต้นที่ยังเขียวอยู่ แต่ว่าส่วนใหญ่ เป็นแบบนี้ครับ เหลืองทั้งต้นละ แต่ตอนนี้เรากลับมาดูแปลงนี้ครับ เรากลับมาดูแปลงนี้ นะฮะ กลับมาดูแปลงนี้กัน นี่คือยางที่ใช้ฮอร์โมนเอทิลีนครับ ก็อาจจะมีเหลืองบ้างเป็นบางต้นแต่ว่า ส่วนใหญ่ นะเราจะเห็นได้ว่าใบยังเขียวขจีอยู่ นะนี่ นะครับ ยังไม่มีการร่วง อย่างมากนะครับก็มีแค่ปลายๆที่ยัง ที่มี อาการสีเหลืองๆ แต่ว่า ด้านล่างนะครับเราจะเห็นว่ายังเขียวขจีอยู่ ถึงแม้ว่าเดือนนี้เป็นเดือน มกราคมซึ่งจะเข้าสู่เดือน กุมภาพันธ์แล้วนะครับ แต่ว่า ยางของเรา ใบยังเขียว วันนี้สวนนี้เป็น สวนที่ใช้ฮอร์โมนเอทิลีนประกอบการกรีดยางหน้าสั้น นะ แล้ว ถามว่าเจ้าของสวนกำลังจะ ทำการย้ายหัวฮอร์โมนนะครับเนื่องเนื่องจากตอกมานานแล้วนะครับ เดือนครึ่งถึงสองเดือนแล้วว่างั้นเปลือกยาง บริเวณนี้ มันเริ่มแห้งแล้วก็ทำให้ฮอร์โมนไม่สามารถผ่านได้สะดวก ก็เลยทำให้ผลผลิตลดลงนิดหน่อยเจ้าของสวนก็จะต้องมาย้ายนะครับมาย้าย เดี๋ยวพอดีเจ้าของสวนติดธุระอยู่ นะก็แกะให้นี่นะครับนี่คือรอยร่องรอยของการตอก แล้วผ่านไปประมาณเดือนถึงสองเดือน มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงบริเวณนี้จะแข็ง แล้วส่วนนี้ก็คือส่วนที่เขาแกะออกไปแล้วนะครับเปลือกเริ่มร่อนออกมา เราจะดูรอยเก่าๆที่เคยใช้ ด้านนี้นะครับนี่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  นะครับนี่คือรอยปีที่แล้ว นะ ตอนนี้มันได้สมานเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่อีกรอยหนึ่งนะครับ นะเป็นรอยเก่าที่เคยติดไว้ อันนี้เรายัง ไม่มีข้อมูลทางวิชาการว่ามันทำไมนะครับ อย่างใช้ฮอร์โมนเอทิลีนใบมันถึงร่วง ทีหลัง ของยางแปลงที่เขากรีดระบบปกติ เราจะเห็นได้ว่า หน้ากรีดแต่ละแปลงในแต่ละรอยนะครับจะสั้นนิดเดียวนะ นี่อันนี้เป็นการกรีดซ้ำหน้านะครับซ้ำหน้าคือเป็นเปลือกที่สองแล้ว ปริมาณยางก็ได้ ครึ่งลิตรนะครับครึ่งลิตร หนึ่งมีดนะครับแค่หนึ่งมีด กลับมาดูกันหลายๆต้นนะครับ นี่คือจำนวนยางหนึ่งมีดเช่นกันครับ เจ้าของสวนติด ฮอร์โมน เป็นยางเปลือกที่สอง นะครับ แต่เปลือกที่สองแล้วเนื่องจากยางแปลงนี้ปลูกเมื่อประมาณปี สี่ แปด สี่เก้า บางต้นนี้ ต้องกรีดข้างบนแล้วนะครับ เนื่องจากที่ผ่านมาใช้ระบบกรีดแบบปกติแล้วใช้แรงงานกรีด ก็ การกรีดก็อย่างที่เห็น นะ นี่คือฝีมือของแรงงานที่ จ้างกรีดเมื่อก่อนแต่ตอนนี้เจ้าของสวน หันมาใช้ฮอร์โมนเอทิลีนแล้วก็ทำการกรีดเองแล้วนะครับ ทำการกรีดเองเพราะว่าสามารถทำกลางวันได้ สอง สามีภรรยากรีดกัน นะ สามีอายุ หกสิบ ห้า หกสิบหกภรรยาก็หกสิบกว่าเช่นกัน ก็สามารถกรีดยางได้ ทั้งหมดนี้ยี่สิบกว่าไร่นะครับ ยี่สิบกว่าไร่ แล้วก็ พื้นที่เป็นควนเขา ดูปริมาณยางครับ เดี๋ยวเราดูหลายๆต้นกัน นี่นะครับ นี่มีมีดเดียวนะฮะ มีดเดียว แล้วการอัดฮอร์โมนมีดสุดท้ายด้วย ครั้งที่สามแล้วการกรีดเป็นกรีดมีดที่สามของการอัดฮอร์โมนแล้วก็ถือได้ว่า ปริมาณผลผลิตก็ยังได้เยอะอยู่ นะเมื่อเทียบกับฤดูกาลนี้ นี่นะครับ ให้เห็น ถ้าสภาพน้ำ เป็นแบบนี้นะครับหลังจากคนกดแล้วแสดงว่าเจ้าของสวน คนกดไม่ ไม่ ไม่เข้ากันเท่าไหร่นะครับอาจจะคน ไม่ทั่ว ทำให้น้ำยังมีสีขุ่นๆอยู่ ถ้าดีเมื่อเวลาหยอดกรดแล้วน้ำต้องเป็นสีใสๆครับน้ำที่เหลือ อ่านี่คือรอยกรีด ถุงฮอร์โมน แกะดูครับเดี๋ยวเราลองแกะดูกัน พอดีไม่ได้อุปกรณ์ลงมา อืมนี่ครับ จะให้เห็นว่า นี่คือ เปลือกยางด้านในของ เจ้า กระเปาะตัวนี้ที่ ผ่านการตอกมาประมาณสองเดือนแล้ว เห็นบอกเจ้าของสวนบอกสองเดือนกว่าแล้ว นะวันนี้ถึงเวลาที่จะต้องย้ายตำแหน่งแล้ว การย้ายนะครับการย้ายตำแหน่งก็ต้อง ตำแหน่งต่อไปก็ต้องติดลงมาประมาณนี้ นะโดยการขูดไว้ก่อน ขูดประมาณนี้ ขูดแล้วก็ติดตรงนี้นะครับ ติด ขยับลงไปเรื่อยๆขยับลงไปเรื่อยๆการติดนี้จะติดแบบ ตะแคงหรือว่าจะติดแบบหงายถุงขึ้นก็ได้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำยางมันไหลเข้าถุงเวลาเราตอก บางคนตอกลึกน้ำยางอาจจะไหลย้อน นะครับแต่ ส่วนนี้ตอกแบบเอาถุงแขวนลงไม่เป็นไรนะครับใช้ได้เหมือนกัน นี่นะครับนี่คือร่องรอยของหัวตอก ร่องรอยของหัวตอกเก่า หัวตอกเก่า นะครับเริ่มจะสมานแล้ว ต้นอื่นกัน ต้นนี้ ออกน้อยไปหน่อย นะน่าจะ เกิดจาก ฮอร์โมนหมดแล้ว ครับ ดูสภาพ หน้ายางที่ผ่านการกรีดโดยระบบกรีดแบบธรรมดาครับ นี่ครับ นี่ฮะ ก็เห็นแล้วก็ค่อนข้างจะหนักใจแทนเจ้าของว่า จะกลับมากรีดได้อีกไหม เนาะ แต่ตอนนี้ก็เจ้าของสวนมาใช้ฮอร์โมนเอทิลีนแล้วก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าใช้หน้ากรีดแค่เพียงสั้นๆก็พอพอหาตำแหน่งกรีดได้อยู่ แล้วยังเหลือเปลือกด้านบนนี้อีกที่จะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อีกโดยการกรีดขึ้น อีกนานหลายปีครับ นะ ซึ่งส่วนใหญ่ ยางอายุ สิบแปด สิบเก้า ปีนี่ หลายพื้นที่ทำการโค่นแล้วนะครับ โดยเฉพาะ คนที่ใช้แรงงานกรีด จ้างแรงงานกรีด นะครับหน้าหนึ่งแทนที่จะกรีดได้ห้าปีกรีดกันแค่ สองสาม ปีหมดหน้าแล้ว แต่ถ้าใช้ระบบนี้นะครับกรีดหน้าสั้นๆ อันนี้ก็ยังถือว่ายาวอยู่นะครับยังถือว่ายาวอยู่ความจริงใช้ประมาณแค่นี้ สามารถลดมาได้อีกประมาณนิ้วสองนิ้ว ครับ ก็ถือว่าปริมาณผลผลิตยางที่ได้ยังถือว่า เยอะอยู่พอสมควรเมื่อเทียบกับฮอร์โมน ที่อัดไว้ในการกรีดครั้งนี้เป็นการกรีด มีด สุดท้ายที่จะเปลี่ยนหัวกระเปาะแล้วครับหัวหัวตำแหน่งให้ให้ฮอร์โมนเนี่ย นะครับ นะ นี่ร่องรอย สอง สองเดือน ย้ายทีหนึ่งถึงถือว่าถ้าเดือนครึ่งถ้ามันรั่วก็ย้ายได้แล้ว แต่ไม่ควรเกินสองเดือนนะครับเพราะว่า ถ้าเกินสองเดือนไปแล้วเปลือกตรงบริเวณนี้เขาจะแข็งแล้วฮอร์โมนจะ ไม่ สามารถซึมเข้าสู่ต้นยางได้อย่างสะดวกนะครับ แล้วก็อาจจะมีการรั่วบริเวณข้างๆขอบเหล็กนี้ได้นะครับเพราะว่ามันเริ่มอาแต่นี้ ถือว่า เจียหัวได้ดีนะครับ นี่ติดแน่นหนึกเลย ไม่ต้องใช้กาวนะครับเพียงแต่ว่า ก่อนที่จะมา ตอกหัวฮอร์โมนหรือว่าก่อนที่จะใช้เนี่ยให้ทำการ ใช้หินเจียเนี่ยเจียบริเวณข้างๆข้างๆขอบเนี่ย นะทุกตัวเลยครับเจียให้มันตรงแล้วก็คมนิดนึง แล้วก็สามารถใช้ตอกแล้วก็อยู่เลยครับไม่ต้องไปติดกาวกัน นะเมื่อก่อนเราจะ แนะนำให้ติดกาวแต่เนี้ย มันเกิดความยุ่งยาก แล้วก็เกิดขั้นตอนในการใช้เนี่ย ครับ บริเวณนี้นะครับบางส่วนเขาจะใช้กาวหยอดแต่ว่า ส่วนนี้ไม่ได้ติดนะครับเพราะว่าผมแนะนำให้เขาเจีย เจียแต่งขอบของ หัวตอกเนี่ยให้มัน เรียบแล้วก็เสมอ นะครับจะแน่นมากเลยครับ แน่นมากเลย ดึงไม่ออกต้องใช้ ค้อนทำการเคาะช่วยนะครับเนี่ย การันตีได้ว่าไม่รั่วแน่ครับ นะครับนี่คือปริมาณ ยางที่ได้ถึงแม้ว่าจะกรีดซ้ำหน้าสองแล้วนะครับ เจ้าของสวนก็ทนกรีดเอานะครับเพราะว่ามันมันเละมากนะครับหน้าสอง นะ เหลือจากคนงานกรีดตอนนี้เจ้าของสวนก็มาเก็บตกเอา ดีกว่าโค่นครับ อุปกรณ์ชุดนี้ได้รับอุดหนุนจากการยางตั้งแต่ปีหกสี่นะครับปีหกสี่ หกห้า หกหกก็เข้าสู่ปีที่สามของการใช้แล้วแปลงนี้ อ่ะครับ เดี๋ยวเราจะ ย้ายหัวตอกกัน วิธีการย้ายหัวตอกนะครับ ก็ใช้ค้อนเคาะออกเบาๆ เราจะเห็นได้ว่ารอยนี้ เปลือกยางมันแห้งแล้วนะครับ ฮอร์โมนไม่ไม่สามารถซึม ได้ดีก็เลยต้องเปลี่ยน ตำแหน่งในการตอกก็เปลี่ยนให้เป็นบริเวณใต้ลงมานิดนึง นะครับนี่คือการย้ายหัวตอก ขูดก่อนนะครับ เพื่อให้เปลือกมัน สม่ำเสมอแล้วก็ เปิด หน้าให้ฮอร์โมนได้ซึมเข้า
ถ่ายลงไปไงแล้วฟาดอ่ะ
ครับ
ถ่ายลงไปไง
ไปแถบโน้นมาลูก
ครับ
ผมจะหัวไล่
เรียบร้อยครับแค่นี้ เสร็จแล้วครับวิธีการตอก จะตอกเอียง แบบนี้หรือจะตอกอย่างนี้หรือจะตอกนี้ก็ได้นะครับ อ่าเรียบร้อยครับ อ่า นี่คือตำแหน่งที่เราตอก การย้ายหัวฮอร์โมนนะครับ ไปอีกต้นหนึ่งกัน
น้ำฝนตกยังคือยังไงธนาเฮ็ดนั่นคือที่ดีลูกเนาะ
ครับ
ฝนน่ะมันน้ำมันบ่ไหลเขาเอง
อ่า กัน กันไม่ให้ น้ำยางมันไหลลงถุง
เออเออ เออ
ต้นนี้กัน เห็นไหมเอ่ย พอดีมุมกล้องไม่ได้นะครับ ตรงนี้ครับ เคาะเบาๆนะครับ หลุดแล้ว การ ทำความสะอาดนิดนึง ร้อย อยู่ครับ ต้นนี้มันสูงไปไหนไม่เห็นต้นนี้ดีกว่า เอาส่วนที่ เป็น เห็นนี้ออกนิดหน่อยครับ ทำความสะอาดนิดหน่อย ได้ละ
เขาเดือนครึ่งสองเดือนเปลี่ยนทีนึง